สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Chawable Podcast ค่ะ ใน episode นี้นะคะเชาก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับ สระสระหนึ่งค่ะ ซึ่งเรามักจะเห็นสระนี้เวลาเราเปิด dictionary แล้วมันจะมีคำอ่านของคำศัพท์นั้นนะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นตัว e ที่มันกลับหัวค่ะ ลองเขียนในกระดาษแล้วก็ลองกลับหัวดูนะคะ แล้วก็จะนึกออกว่าอ๋อมันคือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะมีชื่อเรียกว่า schwa นะคะไม่ใช่ชวามาลายูอะไรแบบนี้นะคะเขาอ่านว่า schwa ซึ่งตัว schwa เนี่ยเวลาออกเสียงจะออกเสียงว่าเออ นะคะ schwa มันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ schwa เนี่ยมันมักเป็นที่นิยมสำหรับพวก native speaker ในการออกเสียงเจ้า schwa เนี่ยเพราะว่าเวลาเราออกเสียงคำศัพท์บางคำอะถ้าเราเคยได้ยินเขาจะมีการ stress บางพยางค์ stress ก็คือแบบเน้นเสียงพยางค์นั้น ซึ่งถ้าเราเน้นเสียงพยางค์นั้นแล้วอะตัวอื่นเราก็จะไม่เน้นถูกไหมคะ ตัวที่เราไม่เน้นเนี่ยเราจะใช้เสียง schwa เพื่อช่วยให้มันเหมือนรู้สึก relax แล้วก็สามารถออกเสียงพยางค์ที่ stress ได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เราใช้ schwa กันตอนไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราสามารถออกเสียง schwa กับ content words นะคะ content words หมายถึงคำที่มันให้ข้อมูลนะคะคำที่มันไม่ใช่แบบ คำมันเป็นคำศัพท์ละกัน เอางี้พวกคำนามคำกริยาที่มันมีความหมายนะคะ เขาเรียก content words นะคะ เราใช้เสียง schwa กับ content words สำหรับพยางค์ที่ไม่ได้ stress อย่างที่เชาบอกไปว่ามันเป็นตัวช่วยทำให้เรา ออกเสียงพยางค์ที่ stress ได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ คือคำว่า again again นะคะคำว่า again ที่แปลว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะ stress พยางค์ที่สอง เพราะฉะนั้นพยางค์แรกอ่ะเขาจะออกเสียงว่าเออแทนอะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา stress เสียงคำว่า again ได้ง่ายขึ้นจะเป็น again ตัวอย่างต่อไปนะคะ machine machine สังเกตไหมคะว่าเรา จะ stress ในพยางค์ที่ 2 เพราะฉะนั้นพยางค์ที่ไม่ได้ stress ก็คือพยางค์แรก เราจะออกเสียง schwa ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ celebrate condition support Campus เห็นไหมคะว่าพยางค์ที่เราไม่ได้ stress เนี่ยมันจะมีเสียง schwa จะมีเสียงเอะอยู่นะคะ ถ้ายังไม่ได้ยินนะคะ สามารถเปิดเสียงให้ดังขึ้นได้นะคะ แล้วก็ลองย้อนกลับไปฟังดูได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เสียง schwa สามารถใช้กับ function words ได้เหมือนกันนอกเหนือจาก content words นะคะ function words ค่ะ คือคำเชื่อมในประโยคนะคะ อย่างเช่นคำว่า can นะคะ เวลาเราอ่านคำว่า can เดี่ยวๆเนี่ย ก็จะอ่านว่า can ปกติเหมือนที่เราเรียนมา แต่ว่าถ้าคำว่า can ไปอยู่ในประโยคเราจะอ่านว่า can เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ Can you help? Can you help? ตัวอย่างต่อไปค่ะคำว่า to นะคะ ถ้ามันอยู่ตัวของมันเดี่ยวๆ เขาก็จะอ่านว่า to แต่ถ้ามันอยู่ในประโยคจะอ่านว่า to อย่างเช่น Let's go to the shops. Let's go to the shops. ต่อไปค่ะคำว่า some นะคะ ถ้าคำว่า some เดี่ยวๆก็อ่านว่า some ปกตินะคะ แต่ว่าถ้า some อยู่ในประโยค เราจะใช้เสียง schwa โดยอ่านว่า some เช่น Give me some money. Give me some money. ต่อไปค่ะ ในบางกรณีนะคะ ก็จะมีการใช้เสียง schwa โดยพวก native speaker นะคะ กับคำที่มี 3 พยางค์หรือมากกว่านั้น เช่นคำว่า banana banana หรือ amazing amazing ในบางสำเนียงของประเทศอังกฤษนะคะ เราก็อาจจะได้ยินบางสำเนียงที่แบบหุยเขามีการใช้เสียง schwa ที่ชัดเจนมาก ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็ขอยกตัวอย่างเป็น Cockney accent เคยได้ยินไหมคะ คือ Cockney accent เนี่ยเขาจะใช้กับใน East London ก็คือเป็นลอนดอนตะวันออก เขาบอกว่ามันเป็นสำเนียงของชนชั้นแรงงานนะคะ เหมือนถ้านึกไม่ออกว่าพูดยังไงลองไปฟัง Adele ที่เป็นนักร้องค่ะใน YouTube ดูอันนั้นนะคือสำเนียง Cockney เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะคำว่า water ที่แปลว่าน้ำอ่ะ เรามักจะได้ยินคนที่พูดสำเนียง Cockney ว่า water water เห็นไหมคะ เขาใช้เสียง schwa ได้แบบชัดเจนมาก หรือคำว่า better เขาจะพูดว่า better better เป็นไงคะ รู้สึกแบบเก๋ไก๋ดีไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นสำเนียง posh ก็คือสำเนียงที่แบบสำเนียงไฮโซอะค่ะ เขาก็มีการใช้เสียง schwa เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า computer printer แบบนี้ค่ะ ดูฟังง่ายกว่าสำเนียง Cockney ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มักจะได้ยินวัยรุ่นที่ใช้เสียง schwa นะคะสำหรับแบบวัยรุ่นใจร้อนนะคะ อย่างเช่นคำว่า kind of kind of นะคะ เขาจะพูดแบบ kind of kind of เช่น it's kind of cool it's kind of cool จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คนอังกฤษที่เรามักจะได้ยินที่เขาใช้เสียง schwa แบบสุดๆอะคนนิวซีแลนด์ก็เป็น คือไปใหม่ๆก็คืองงว่าเขาพูดอะไร ก็แนะนำให้ท่านผู้ฟังลองไปเปิดคลิปใน YouTube ดูนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูว่า เอ้ย เขามีการใช้schwa sound กันหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะนำไปใช้กับการพูดของเราก็ได้ค่ะ เพื่อให้เราแบบเสียงฟังดูเป็น native speaker มากขึ้นนะคะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Chawable Podcast นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ